สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ฝนตกหนักครับผม ก็มาเล่นโขงเช่นเคยครับมาตกปลากด มาติดตามกันครับว่าวันนี้จะมีแต้มไหมครับฝนยังไม่หยุดเลยครับผม
เฮ้ยมันเงินฝั่ง
เอาแม่ โอ้บสันทอนนั่นได้ไรทอน เนาะบสันทอน คาถานั้นนี่นี่
พาพี่น้องส่งใกล้ๆกันเว้ย
ใกล้เลยเนาะ มาแม่มาแม่ ใจห้อนด้วยนี่
ผมจะถ่ายกล้องพักกันยกเลย เอาคลิปกัน
โอ้ย ท่านได้ใส่ไปใส่มาใส่อยู่ข้าง
นี่เรื่องประตูฮะ ให้ฟังผมไปกูเดียว
เรือพาไหลกิ่งมือมือบ้าลงนี่เนี่ย โอ้ยละพูดน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวมัด มีองมัดดึงไว้บนนี่ ย้ำไปเห็นไปริ้วเลยนี่ อยากกันยุ น้ำกับยากัน
คนพัดบ่ได้เดี๋ยว พัดภาพกัน โอ้ยยากได้เป็นเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมมันยากยังเลย พัดเด้อ โอ้ เอ๊ะ
บ่นั่งไม่ก็ได้
ครับ
พร้อมจะฆ่าลุ่มนางยาก
บ่เป็นหยัง เจ้านางกลางนะ อย่าลืมนะนางกลางนะ
มากขนาดว่ากลางมันเนอะ เรื่องทางโยนมันมันอยู่กลางโยนใส่โยนขวาได้เบิดเลย
<laughs>
โอ้เดี๋ยวมีก้อนเสียวเว้ย
ต้องมีเสือกดึงไว้
อ่ามามีเชือกมัดใส่ขัน
ขันเด้มันสิยาวพอบ่ โอ้แม่งเอ้ย มีงูวะ
โอ้ย
โอ้ย ลมบัวเลยอะ เฮ้ย ชอบใจจังนะนะนะ
ต้องรู้ นั่นหนึ่งวะ
ไป
เอา เอาเสื้อโยนนั้นอยู่หลังรถ
ไปไป
โอ้โหมันอยู่มันสิไหลเอาเสื้อมาก่อน
โว้ยสิพยุงไว้นี่สิลงไปน้ำนี่
มันนึกว่าตดอยู่ไปเดียว
บนหนักมาลงไปไปไป
โอ้มันเอาบทันนี่นะ
ฉันลงไปรถนะ
เนี่ยมันไหลมันเอาบทันดี
ไป
มันสิลงโค้งจะเอาบทันนี่นะ
ได้เบิ้งเบิ้งผมจะเอาให้เบิ้งนี่ปล่อยเลยเจ้านะ หนีออกมาพูดน้อยๆหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
บ่ป่านมันจิไหลเร็วปานนั้นเว้ย
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นไว้ที่นี่ ตกได้หันพอแล้วจะเพิ่งจะเพิ่งเอาเสือกไว้บัด ดีเลยมาฟังเนาะ ไปขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวความไม่ติดครับไปดอกไป ยังไงไป โอ้
เข้าบ่ขึ้นเรื่องบ่ได้กันแล้ววะ
บางทีมันก็
แกนหนีเนาะ
ขึ้นคำคำก็มี เราต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ขี่ไปจอดอยู่ใต้สะพานบ่ ถึงเรื่อง
ปากห้องอะนะ บอกหู้หน่อยๆน้ำไหลมา
<laughs> บ่ โคตรแห้งเลยที่เห็นน้ำมัน
แต่ก็ชิวเขาเนาะ
นั่นไงครับท่านผู้ชมมาแล้วครับอุ้ยหลุด
ปลาที่ยังเลยเนี่ย
ปลาปลาปลาไม่เห็นคันผมหรอ
ไม่ต้องถึงป่า
แอบเขาเฮ็ดนี่โอ้ยสวยครับ
นี่ นี่นี่น้าหนุ่มมาแล้วเห็นไหม
ว่า
มาแล้วครับกบเหลืองมาแล้ว
บ่แม่นปลากระแยงโคตัว
โมเมนต์บอก ยังคู่หางเอ้ยเอาได้นับหนึ่งคือเก่า
สวยไหมมันมันมันนี่ อย่างนี้ต้องมัน
ไม่ได้ยินเธอนะพูดอะไรเธอนะฮะ พูดอะไรกัน
อืม
นะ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  ฟังอย่าส่งเสียงดังนะนะนะ
แต้มแรกนะครับมาแล้ว
เรือมันที่สร้างมาไปถึง
เอา
ใส่ใส่ไปนี่
ทั้งแล้วเอาเหยื่อออกครับ
จะว่าอะไรอันข้างนี่ตรงกลางใช่ไหม
แต้มแรกมาแล้วครับ นะบุ๋มครับนะทวันครับ
อืมผู้ขาหลุดซื้อเด้อ
ปลาร่วมดอกไม่บ่ได้
เอาก็บอกไปใส่มาใส่
ตัวเล็กก็ได้เอาอยู่บ่
เออเอาเอานั่นค้ำไว้เลยเดี๋ยวเอาหัวไปพุ่น ดึงไว้ โอ้ตาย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 
ตัวเข้าเนาะ
เออเออเออ นี่บอกเลยนะ
อุ้ยตุบเราเว้ย เนี่ยสายดีขึ้นหน่อยครับวะ
โอ้ยมีปลาใหญ่เลย
เก็บเด็กว่าหรือว่านั่นน่ะ
กดกด
ปลานี่เดียว
พอไปแต่งงานอยู่เด้
กดเหลืองกดเหลือง
จุดเหลืองครับผม
อุ้ยนี่แหละนี่แหละ
ตรงไหน
นี่ถิ่มลงไกล
ใกล้ๆนี่ครับ
ใกล้นี่เหรอ
ๆกดเหลืองครับกดเหลือง จุ่มครับ
แม่งเอ้ยมันป่าจะมากินปลาไทยได้
กดเหลืองครับ ใช้สวยครับตัวนี้ตัวเท่าแขนเลย
โอ้ยจอดไปโป่งเจ้าคนน่ะเขาจะไปยึดไปไฟไหม
โอ้ใส่งามๆครับกดขาวนะครับไม่เหลือง <laughs> มันขาว
ตุ๊บเดียวเลยเว้ย
เออตุ๊บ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 ลงเลย เอาเอาอันถังใส่
เหลืองขาว เหลืองเล็กนี่
อ้าวแต้มหนึ่งเห็นไหมเขาทำอ่ะ <laughs> นั่นหนุ่มครับเห็นไหมเขาทำอ่ะ
หนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง
ยังลงซ่าซื้อท่านกินของเขาก่อนแล้ว
โอ้เขาเขาหยอดไปนี่แล้วเนาะไหลลงไปเลยบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยว
<laughs> คืออะไรเนี่ยบัดนี้
ท่านเห็นได้นะ
คันได้ปลานะ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้กระสุนเห็นนี่ด้วยเนาะ
ท่านขึ้นไปขึ้นไปนี่จักหน่อยไปจอดอยู่โพเรือนี่นะเพราะว่าอยู่นี้เข้ามาใหม่ที่งามเขาว่ะ
หนึ่งตัวครับ นี่เราก็จะย้ายหมายกันนะครับผม ย้ายหมายไป ไปใช้ไอ้ร้าน เราจะย้ายหมายไปที่คลอง คลองแถวบ้านนะครับอยู่ริ อยู่โขงไม่กิน ฝนก็ไม่หยุดตกแล้วครับผม นี่เราก็ จะยกเรือกับขนของครับผม ไปติดตามชม ที่หมายอื่นเลยครับหมายต่อไปเลยครับ ใช่ไหมนะหนุ่มเหนื่อยไหม หนุ่มได้กี่ตัวครับ
ว่ายสองตัวพุ่นหรือ
ปลากระแยง
แง่คู่
<laughs> เฮ้ยปลากระแยงกับปลาทิดดอก เป็นตัว ปีนผักกระว่างนี่ใช่ไหม สู่ทุงไข่ซ้ำตรงนั้น เนาะน่าหนุ่มนะ
เอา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 เพื่อนไปรถเจ้า เอาไปใส่เลย
คือบอกแมวแมวใช่ไหมนี่
เจ้าไปใส่รถเด้อ
น้าทำไมพูดแมวแมวงั้นนะ นี่เราก็ได้ย้ายหมายกันนะครับผม
ใส่ก็ได้ จ่ายให้เครื่องราคาดอกเขา ยี่สิบบาท
คนละเครื่องละ
อืม
วันนึงวันนึงเจอของหาซื้อของถือว่ะวันนึงกันได้ใส่
โอ้ยมันสิดึกไปซะปลาอีกินน่ะ ฮะมากลางคลองนี่แหล้ว
แหน่บักหลายมันข้างใต้นี่
ท่านผู้ชมครับ ทำไมไม่กินเหยื่อ แต่มันขึ้นมาเองครับ โอ้ไซส์งามๆครับผม ไซส์งามไซส์งามๆ ไม่ได้โดนเบ็ดนะครับผม ปลามันขึ้นครับแต่ไม่กินเบ็ดนะครับ